สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับแล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับงวดประจำวันที่ 19 นะครับเมษายน 2567 นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ของเราในรอบเช้า VIP นะครับผมให้ 5 กับ 1 ไป ผลที่ออกนะครับ 484 กับ 41 เนาะของเราในตัวเจาะไม่มา มาแค่สายรูดนะครับ ใครรูดที่ 1 เข้าไปที่ 41 รอบบ่ายให้ 5 กับ 1 นะครับ ผลที่ออก 295 กับ 97 นะครับพี่ๆของเราเนาะ เน้น 56 นะครับ ออก 95 เนาะ1ไม่มา ใครเอา 5 ไปวิ่งไปรูดนะครับ เข้าไปที่ 95 นะครับผม ส่วนในรอบหุ้นปกตินะครับ ในรอบหุ้นปกติผมให้ 9 กับ 1 นะครับ ผลที่ออก 087 กับ 007 นะครับ ของเรารอบนี้ไม่มานะครับพี่ๆเนาะ ก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ในรอบบ่ายให้ 1 กับ 0 นะครับ รูด 1 ผลที่ออก 970 กับ 90 นะครับ แนวทางก็ออกตัวเดิมนะครับเนาะนี่ 07 อันนี้ 70 นะครับ ของเรา 09 ไม่มีนะครับพี่ๆเนาะ09 นี่ให้รอบเช้ามาออกบ่ายซะงั้นนะครับ 1 ไม่มา ใครเอา 0 ไปวิ่งไปรูดนะครับ เข้าไปที่ 9007 นะครับ มาทั้งบนทั้งล่างเลยเด่น0เนาะแต่ว่าเจาะไม่โดนนะครับ น่าเสียดาย นะครับ แนวทางเมื่อวานนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมชื่นชอบแล้วค่อยตามเนาะไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านนะครับ ไม่ว่ากันนะครับพี่ๆแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ในรอบเช้านะครับ ในรอบเช้าเนี่ยผมให้ไปที่เลข 9 กับ เลข 3 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 9 91 94 98 31 34 38 นะครับ 3 ตัวนะครับผม 398 นะครับ นะครับ อันนี้ในรอบเช้า VIP นะครับผม ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ได้เลข 0 กับเลข 4 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 0 05 07 09 นะครับ 45 47 49 3 ตัวให้ไปที่ 405 นะครับ นะครับผมอันนี้ในรอบเช้าบ่าย VIP นะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ขอให้มาเฮงๆนะครับ ส่วนแนวทางในรอบหุ้นปกตินะครับผม ในรอบหุ้นปกติเช้าผมได้เลข 2 กับเลข 7 นะครับพี่ๆสายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข 2 นะครับ 25 26 28 75 76 78 นะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่ 725 นะครับ นะครับผมอันนี้ในรอบเช้าหุ้นปกตินะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายเนี่ยผมได้เลขพี่น้องนะครับก็คือเลข 0 กับเลข 1 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 0 นะครับผม 02 06 09 นะครับ 12 16 19 3 ตัวนะครับผม 102 นะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติแล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามแนวทางวันนี้เนาะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะครับผมก่อนออกไปฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับกับสวัสดีครับ